สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามาชม วันนี้ก็ มีปืนผาราคาเริ่มต้นมา รีวิวให้ชมครับ เหมือน คลิปก่อนหน้า ก่อนก่อนหน้านั้นจะมี ห้าตัวเนาะที่ผมลงให้ดู ครับ อยากขออนุญาตนั่งครับ มีตัวนี้สองตัวนี้ครับ มีลูกค้าสุรินทร์นะครับ ที่โทรมาถาม มันเหลือว่างอยู่สองตัวนี้นะ ให้เลือกเอา เดี๋ยวผมขออนุญาตครับ ตัวนี้มันเศษกาวนิดหน่อยผมติดสติกเกอร์ไปให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ จะประมาณนี้นะครับ สติกเกอร์ทำมานานแล้ว แต่ไม่ได้ติดสักที ตรงนี้เป็นตาไม้นะครับ สองตาคู่ ติดสติกเกอร์ทับไปเลย เดี๋ยวจะเก็บงานให้ตรงนี้ เศษกาวนิดหน่อย นี่ครับ สองตัวนี้ ยัง ใครโทรมาทันก็เลือกได้นะครับ ความยาว อยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบห้าเมตรสามสิบประมาณนะครับ อ่า ใช่ละ ตัวนี้เมตรยี่สิบห้า ตัวนี้เมตรสามสิบครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย นี่จะประมาณนี้ ครับ นะครับ ตัวนี้คนชอบเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูด้านสติกเกอร์ดีกว่าเนาะ นี่ ผมเอาสติกเกอร์ ส่วนตัวนี้ก็ ของอยู่ชัยบุรีครับ ของ ท่านนายดาบนะครับ เขาโอนเงินมาแล้ว เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจัดส่งให้นะครับ เขาสั่งมาเป็น ยิงหนู ไก่เด้งดีมากครับ เนี่ยครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ลูกดอกจะเป็นเชื่อมทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ผมเชื่อมเองครับ ทำให้ดูว่า ผมเชื่อมเองก็เป็น มีลูกค้ามาถามเชื่อมเป็นหรือเปล่า ทำไมไม่ทำ ประมาณนี้ครับ บ้านๆ ทำให้ยิงได้ครับ ส่วนเงี้ยงจะผมจะเอาไว้ข้างหน้าเลย ยิงปุ๊บให้ยิงปุ๊บให้เงี้ยงทะลุตัวปลาไปเลย แล้วก็น้ำหนักมันจะถ่วงไปหน้าดีนะครับ สามสิบเซนผมจะทำเงี้ยงสไตล์นี้ ถ้าลูกสั้น เงี้ยงจะไปอยู่หน้าเลย ครับ ตัวนี้ลูกยาวยิงหนูนะครับ เชื่อมทองเหลืองเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูลูกดอกกันก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปไล่ชมคิวงานแต่ละคิว ตัวนี้ ตัวนี้สองพันสอง พร้อมลูกสามลูก ก็คือสองพันแล้วครับ เขาซื้อลูกเพิ่ม ส่วนตัวนี้ก็ราคาจะเริ่มอยู่ที่สองพันนะครับ สองตัวนี้บอกราคาก่อน เริ่มอยู่ที่สองพัน ตัวนี้จะเป็นสองพันสี่ร้อยห้าสิบบาท ทำไมแพง เพราะว่า มันจะมีขาจับท่อไปให้ด้วยครับ ขาจับท่อคล้ายๆตัวนั้น แล้วก็ลูกดอกจะได้ไปสี่ลูกครับ สั้นสองยาวสอง มันได้ไปเยอะครับ ราคามันก็อยู่ที่ ตามอุปกรณ์ติดปืนไป ตัวนี้ร้อยยี่สิบห้าเซนนะครับ เขาตามมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัวร้อยยี่สิบห้าเซน ตัวนี้ก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ งานชุดนี้จะเป็นประดู่แดงนะครับ ต่อไปเป็นไม้มะเกลือนะครับ ให้ดูความละเอียดของงานนะครับ นี่ครับ ปีกตัวนี้จะเป็นไม่ใช่เหล็กกลมครับ เป็นสแตนเลส กลมนะครับ แต่ว่าเป็นรูไม่อ่อนนะครับ แข็งมาก เราจะทำแบบเน้นให้มันน้ำหนักเบาไว้หน่อยครับ เบามากครับ เดี๋ยว จะยิงให้ดูตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ราคา สามพัน บาทนะครับ ของลูกค้าโอนโอนตังมาตั้งนานแล้ว นี่ครับ สเปค ตัวนี้ทำไมแพงกว่า อ่า ตัวนี้เป็น ไกสแตนเลสนะครับ ไกสแตนเลสมี safe เนี่ยครอบไกก็เป็นเลสปีกก็เป็นปีกค้างคาวครับ ราคาปืนจะอยู่กับพวกนี้ครับ สเปคท้ายรางเทียบเท่ากันได้ แต่ว่าสเปคแบบพวกไกอุปกรณ์ติดปืน ที่ติดกับปืนไปอ่ะ ตัวนี้จะ top ขึ้นมากว่าพวกนี้ ราคาเลยสูงกว่า นะครับทำความเข้าใจตรงนี้กันด้วย ไม่ใช่ว่า ทำไมตัวนั้นถูกจังตัวนี้แพงจัง ตัวนี้เป็นของพี่มิตรนะครับ พี่มิตรบ้านเสาเล้านะครับ อยู่ใกล้ๆกันเองกระบอกที่สองนะครับ ไปบ้านเสาเล้า นะครับ ที่เขาอยากได้แนบแก้มด้วย ต่อท้ายเป็นไม้มะเกลือนะครับ แก้มข้างนี้จะเป็นสีขาวเนาะ ตัวนี้ราง ยาวหัวท้ายอยู่ที่เมตรห้าสิบห้านะ ถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้นะ นะครับ ปีกจะเป็นปีกค้างคาวนะครับ ไกจะเป็นไกสแตนเลสสองระบบนะครับ ตัวนี้ จะเป็นไกสองระบบครับ ยิงหนังกระติกได้ ลูกหินลูกแก้วได้ เดี๋ยวประกอบเสร็จจะมารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่ง ถ้ามีเวลานะ ตัวนี้ก็จะแถมลูกสี่ลูก พร้อมสาย พี อี พร้อมยางหนังกระติก พร้อมยิงครับ ตัวนี้ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาท เพราะว่าลูกค้ามารับเองนะครับ เราก็จะลดตรงค่าส่งลงมา ดูเรื่อง รายละเอียดของตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้ก็มียางมีอะไรให้พร้อมนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้มัด พอดีผมกลัวค่ำครับ จะมารีวิวให้ชมก่อน พรุ่งนี้กลัวไม่มีเวลารีวิว ก็เลยจะมาให้ชมก่อน เนี่ยครับ ลูกดอกสามสิบเซนครับ ท่อนเช้าทั้งวันนะครับ ตัวนี้ครอบไกจะเป็น แบบฝังนะครับ งานผม ฝังฝัง ตัวไหนที่ไม่ได้ฝังแสดงว่าขามันยาวลงไปแล้ว เลยไม่ค่อยได้ฝัง แต่ส่วนมากจะฝังนะครับ นี่ครับ นะครับบากเอาไว้เดี๋ยวใส่ครอบแล้วจะสวยตัวนี้เดี๋ยวเอาครอบมาใส่ให้ดู ครับผม ตัวนี้เป็นครอบเหล็กนะครับ เป็นเหล็กนะไม่ได้ว่ามาย้อมแมวขายบอกกันเลยว่าเป็นเหล็ก แต่ผม พ่นสีสเปรย์ โครเมียม สีมันเลยออกประมาณนี้ เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กแต่ว่าพ่นสีดำตัวนี้ก็สีโครเมียมครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะใส่เข้าไปนี่ครับฟิตๆหน่อยครับ ต้องใช้ค้อนกระแทกกระแทกเบาๆ เข้าไป เพราะค่อนข้างจะทำไว้ฟิต อย่างนี้ ต้องใช้ค้อนเคาะเข้าไป ก็โอเคครับ ถ้าสนใจสองตัวนี้ ใครที่สั่งเอาไว้นะครับที่ผมบอกว่า ทำเสร็จจะมารีวิวให้ชม ว่ามันจะเหลือกี่ตัวครับเพราะว่าฝั่งนี้คือติดจองไปหมดแล้ว ลูกค้าโอนเงินมาหมดแล้ว <laughs> ก็คือเหลือสองตัวนะครับ ทันตัวไหนก็ ตัวนั้นครับ ส่วนเรื่องราคา ก็จะเริ่มที่ สองพัน ถ้าจะเอาสเปคแบบตัวนั้น นะครับตัวนั้น ก็จะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าจะเอาสเปคแบบตัวนั้นก็ สามพัน บาทครับ ส่วนท้ายอะไรไม้ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ ยกเว้นไกปีกอะไรพวกเนี้ย ราคาจะต่างกันพวกนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจากกันไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ